สนะีปร์นมาพบกับ k i ง g s p o r ตมอนีเฮาสมาสรุปผลการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในคืนที่ผ่านมาและมาเบิงโปรแกรมการแข่งขันในคืนนี้เมื่อคืนนี้มีการแข่งขันอยู่8คู่คู่ที่1ดอบมูนสะนะนเิวคาสเซิล2ประตูต่อ0ูนย์คู่ที่2ชาตาโดเนตสะนะบาร์เซโลนา1ประตูต่อ0ูนคู่ที่3อเอลีติโกมาดิดสะนะเซลติก6ประตูต่อศูน คู่ที่4ลาซิโอชนะเฟยนูต1ประตูต่อ0คู่ที่5เอซิมิลานชนะเบเชต2ประตูต่อ1คู่ที่6เมนซิตี้ชนะยางบอย3ประตูต่อ0คู่ที่7เลตสตาบิลเกตเสียให้กับอาร์เบลลซิค1ประตูต่อ2คูี่8เอซีปอร์โตชนะแอนเวิร์ส2ประตูต่อ0ซซ่งในคืนนี้ก็จะมีโปรแกรมการแข่งขันอยู่8คู่คือกันในกลุ่มของ A B C D คู่ที่1นาโปลีจะเจอกับยูเนียนเบอร์ลินคูที่2เรียนโซเซดาจะเจอกับเบนฟิก้าคูี่3 Munich, บาเยอร์ คู่ที่4คเปอเฮเกนจะพบกับแมนยูคู่ที่5อาร์ซิอนจะพบกับเซบียรคู่ที่6พีเอสวีจะเจอกับลองคู่ที่7เรอัวมาลิดจะเจอกับบาร์กาและคู่ที่8เลบูซาวบวกจะเจอกับอินเตอร์มิลานเอามารู้น้ำกันว่าในคืนนี้ทีมใดเดซิสามารถจะเก็บ3คะแนนและในข้อหออต่อไปเนาะ